แต่ว่าฉันมีอะไรจะคุยกับเธอหน่อย ก็ต้องปิดระบบเพราะว่าจะไม่ให้นายเข้า แต่ในซ้ำมันมีการรหัสอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไงก็ตามก็ต้องเชิญ หา มิกุ ฟังนะ ที่จริงก็คือจะไปสนใจกับไอ้ไอ้ผู้ชายเฮงซวยไร้สาระ ใครจะไปกล้าบอกมันจะเป็นของกินที่ไหน ใครจะกล้าบอกว่าจะเป็นไอ้ของกินอะไรสักอย่าง เฮ้ยช่างเถอะ อย่าในซะ มิกลัว เขาจะเธอให้มันทำหน้าร้อนให้ไม่ตายให้สบายเธอนะ ไม่นะ มิกุ นั้นมาเป็นแฟนกับพี่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวผมว่าฉันไม่อยากเป็นแฟนหรอก ฉันขอปฏิเสธ ไม่จริง ฉันขอผ่านนะ ถ้าเธออยากทำแบบนี้ก็จะเป็นขอซ้ำแน่นอน อาล่ะฟังนะ ถ้าไม่เธอนี่อย่ามายุ่งกับผู้ชายคนนั้นนะ ถ้ามาก่อนที่ก็จะเจอกับไอ้ผมแดงเพื่อนฉันเหรอ ใครจะมาสั่งกับตามใจชอบแล้ว และเธอมาฝังทำที่อะไรของแกวะ เอาล่ะทั้งสองคนอย่าทะเลาะจะทีจะได้ไหมอ่ะ อิสกิไม่ต้องมายุ่ง ห้ามมายุ่ง เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย เฮ้ย อิจิกะช่วยหน่อยเถอะ โถโถใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นสิ เอิมที่จริงแล้วก็มิกุอาจจะส่งข้อความก็คือมีคนหนึ่งกำลังนอนข้างเธออยู่ อิจิกะ นี่แผนเราใช้ได้ใจแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมไอ้ไอ้ดิวคิซวยนั่นทำอะไรของนายเนี่ย อะไรของเธอแล้วอย่างนี้นี่ เฮ้ย บอตัวคุม อืม จะจะเอาจริงเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย มันจะทำอะไรตามใจชอบ มิกุไม่เอานะ เฮ้ย สวยแล้ว ทำอะไรดีเนี่ย คนอย่างฉันก็ทำตัวเป็นคนเฮงซวย รถซวยชะมัด เย่นั่นทำตัวเป็นคนเฮงซวยชะมัด ไม่อายนะ เย่บ้านี่ ฮะ ถ้าที่จริงแล้วกับเอมิโกะที่ อ๋อ อ๋อ แต่ว่า แต่มาใส่ชุดเป็นสีขาวนั่น มีหนังสือเก็บไว้อยู่ What จริงด้วย ใช่แล้ว เฮ้ย นายจับขอบขอบคุณ ขอบคุณมากนะอ่ะ เอเนสกิ เออ ไม่เป็นไรหรอก แต่ทำไมก็ต้องมาเก็บหนังสือด้วยล่ะ นี่เหรอ ก็ใช่สิ มันคือหนังสือที่เก็บเอาไว้อยู่แต่ไม่พอใจก็คือ ฮะ อะไรของเธอเรา นี่ฉันทำอะไรผิด นี่จะเอาหนังสือมาล้อเลียนกับฉันเหรอ ไม่ พอได้เลยนะ หยุดเถอะ ก็ได้ ถ้าอย่างไรซะ คนที่ฉันก็ทำตัวที่ไม่คนไม่เอาไหนที่จะมาหลับตาสบายสบาย เฮ้ย นี่ฟังนะ ทำไมก็ต้องมาเก็บหนังสือที่ทำตัวตัวเอง ขอโทษนะ ไม่หรอก ฮะ ไม่หรอก เคยฉันไปก่อน